ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะก็ได้จับ ปุยฝ้ายมาได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาดูนะว่ามันใช่ อย่างที่คิดไหม เพราะผมก็ยังดูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ น่าจะเป็นรอยปีกนะตรงนี้ <coughs> น่าจะใช่นะ ก็ วันนี้เพิ่งจับได้ใช่ไหมก็ตอนนี้ก็เลยเตรียมไอ้นี่ไปละตะกี้นี้ไป หากล่องเปล่าแล้วก็ หาดินมาใส่นะ เดี๋ยวจะ ให้ดูอัปเดต ปุยฝ้าย ไม่มีหนอนนกตกอยู่ โอเคเดี๋ยวจะให้ดู ตัวเก่าเนาะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะ ตัวเก่าจะอยู่ตู้นี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ เอาหนอนนกวางไว้นะ อันไหน สปริงเทลหรือเปล่า อ๋อสปริงเทลเนาะ โอเค เขาจะอยู่ใน อะไรนะพุ่มของ มะพร้าวอ่ะ เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ มาดูพัฒนาการนะครับ นี่นะไข่นะครับ เมื่อวานก็ มองหาอยู่นะ ว่าอยู่ไหนนะ สุดท้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดไอ้ กากไอ้ขุยมะพร้าวเนี่ย ขึ้นนะ ก็จะเจอ น้องเขาอยู่ตรงนี้แหละ พอดีทำให้มันเป็นโพรงนะ ตั้งใจแบบเอาไม้มาทำให้มันเป็น เหมือนปิดตรงนี้แล้วก็เป็นโพรงตรงกลางนะ แล้วก็ เอาดินโปะไว้ด้าน ผนังตรงนี้นะ เนี่ยเห็นไหม เอาดินโปะผนังตรงนี้แล้วก็ ทำให้มันเป็นโพรงเพื่อเราจะได้ เหมือนกับน้องน่าจะอาจจะมาอยู่อะไรเงี้ย ก็กะไว้ไม่ผิดนะ แล้วก็มีตรงนี้ก็อยู่ได้นะ ใต้นี้ แต่น้องคงอยากจะอยู่แบบนั้นมากกว่าเนาะ แล้วก็ที่จริงตรงนี้ก็จะเป็นโพรงอีกอันหนึ่งนะ ผมทำไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่า ระหว่าง ตัวนี้กับตัวเก่าเนาะ ก็เลย แยกไว้ก่อนนะกัน แยกก่อนดีกว่าเนาะ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูประมาณนี้เนาะ ที่จริงเลี้ยงมดอะไรผมก็กวนเขาตลอดแหละ แต่ว่าอันนี้ก็ จริงๆก็ดู แทบทุกวันเหมือนกัน มาแอบดูทุกวันเนี่ย อันนี้เห็นน้องเขาเมื่อวานนะอยู่ตรงเนี้ย ตอนแรกจะไม่ได้ขุดตรงนี้อยู่นะ เนี่ยก็เห็นไข่เริ่มพัฒนาการจากวันนู้นนะครับ ที่ย้ายลงมาในตู้นี้นะ ไข่เขาจะใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็มีไข่ใหม่ด้วยนะ ผมคิดว่าโอเคแล้วแหละ เขาน่าจะ อยู่รอดได้แล้วนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ฝากติดตามกันไปด้วยกันนะ เพราะว่าผมก็หาความรู้เรื่อยๆนะ ผมไม่ได้เก่งนะครับ แต่ว่าก็อาศัยว่า คอยมาดูตลอด คอย เขาเรียกอะไรนะ คอยสอดส่องดูว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงนะ ผมก็กวน คือเราไม่ได้กวนแบบไปคุยขุดเขามาดูนะ เราก็ ดูตามที่เขา ขุดอ่ะ ตอนแรกเขาอยู่ตรงนี้เราก็มาแอบส่องตรงนี้นะ เนี่ย ตอนแรกเขาอยู่ตรงนี้เราก็ส่องตรงนี้ ก็เห็นเขาทุกวันแล้วเหมือนจะ วันนั้นเอาไฟส่องแบบไฟฉายส่องด้วยเนาะ เขาก็เลยเหมือนเข้าไปอยู่ตรงเนี้ย มาขุดอยู่ตรงนี้แทน โอเคแล้วล่ะ โอเคครับ ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ